treta set เป็นเซตที่รักแนะนำสำหรับคนที่ต้องการผิวที่มีความ perfect สุขภาพแข็งแรง และสามารถปกป้องปัญหาผิวที่จะเกิดในอนาคตได้ โดยที่ตัวเซรั่มแดงให้ความชุ่มชื้น เสริมความแข็งแรงผิวปรับพื้นฐานผิวให้แข็งแรง กันแดดชมพูช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดทำให้การทา skincare ตัวอื่นๆเห็นผลได้มากยิ่งขึ้น ตัวเจลแต้มสิวช่วยในเรื่องของรอยแดงแล้วก็ป้องกันปัญหาสิวในอนาคต ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแดง ผิวมีความเครียดใช้ตัวนี้จะสามารถป้องกันปัญหาผิวที่เกิดจากมลภาวะแล้วก็สภาวะแวดล้อมได้ดีมากๆ ตัวเซรั่มทองก็จะเป็นตัว advance ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย เพราะฉะนั้นเซตนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการผิวดีแบบขั้นสุด ผิวมีความแข็งแรงทนกับทุกสภาวะไม่ว่าอากาศหรือว่ามลภาวะจะรุนแรงแค่ไหนแต่ว่าผิวก็จะไม่พังแล้วก็ไม่แพ้ง่าย ส่วนคนที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นสิวผิวแพ้ง่ายหรือว่าริ้วรอย สามารถใช้เซตนี้เพื่อแก้ปัญหาผิวแล้วก็ตุ้นให้ผิวมีความสวยฉ่ำไปด้วยในตัวพร้อมกันได้ค่ะสำหรับคนที่กังวลว่าจะซื้อพร้อมกันสี่ตัวดีไหมแล้วบอกเลยว่าซื้อพร้อมกันสี่ตัวคุ้มมากเพราะว่าตอนนี้รักจัดโปรโมชั่นเซตนี้เป็นพิเศษอยู่ แล้วถ้ากังวลว่าปัญหาผิวของตัวเองจะต้องเริ่มใช้ตัวไหนก่อนไม่ต้องกังวลค่ะ แค่แคปสลิปส่งแอดมินเข้า Heal Session Private Consult กับรักแล้วเราจะจัด skincare routine ให้เหมาะกับปัญหาผิวของทุกคนเองค่ะ
และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดจากการใช้จริง สั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเข้า Heal Session มา Private Consult ให้รักชี้เป้า skincare routine ที่ทำให้ผิวแข็งแรงไวขึ้นนะคะ วิธีการเข้าเพียงแค่แคปสลิปส่งเข้าที่เพจหรือว่า ไลน์ แอดรักสกิน ตอบแบบสอบถามผิว สิบ ข้อให้ครบและละเอียดที่สุด เมื่อตอบครบแอดมินก็จะลงตารางคิวเพื่อให้รักมาแนะนำการดูแลผิวนะคะ